สำหรับคนที่ฝึกอานาปานสติวันนี้จะคุยเรื่องสภาวะทางกายซึ่งคนก็เป็นเยอะมาก แล้วก็แก้ไขตัวเองไม่ได้บางคนก็คิดว่าตัวเองป่วย ไปหาหมอ ภาวนาไปแล้วดูลมไปแล้วจะเกิดสภาวะขัดแย้งภายในกายในหลายอย่างมากเริ่มมีกำลังขึ้นมามันตัวมันจะร้อนรุ่มๆก่อนมันยังร้อนไม่ต่อเนื่องใหม่ๆส่วนมากมันจะร้อนอยู่ตรงบริเวณหน้าอกก่อน เนี่ย แล้วจะรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจกระท่อนกระแท่น หายใจติดติดขัดขัด บางทีมันก็รัดเข้ารัดเข้าลมก็เปลี่ยนกระชับเข้ากระชับเข้าบางทีมันจะแน่นมันตัวมันจะแน่นหน้าอกนี่จะแน่นก่อน บางคนก็กลัวบัด คิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า เป็นโรคความดันหรือเปล่าอะไรคิดไปต่างๆนานาเหมือนผมเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องสภาวะพวกนี้ ถึงขั้นไปตรวจเลือดเนี่ยนะ ไปตรวจเบาหวานตัวมันจะสั่น อยู่ดีๆมันก็สั่นขึ้นมา เนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงตัวสั่นเหงื่อแตกออกสายตาก็จะผ้ามัว มองไปเหมือนหมอกเหมือนอะไรเหมือนควันไฟมองออกไป มันกำลังเริ่มสัปยุตกันเริ่มปรับ หัวก็จะตึงๆเหมือนความจำก็เหมือนคนเบอร์ เดินไปจะไปหยิบของเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาที่เดิม มายืนระลึกก่อนว่าเราจะไปเอาอะไรก็มีเนี่ยจิตมันเริ่ม สลัดสัญญาหรือข้อมูลพวกนี้ออกแล้วเริ่มมีกำลัง มันจะเบอร์เหมือนคนสมองเสื่อมแต่ก็ไม่ใช่ เราจะคิดว่าเราเป็นโรคความจำเสื่อมก็ไม่ใช่นะมันไม่อยากให้เราจำศีลสมาธิปัญญาเริ่มมีกำลังมันจะมาเซฟ ไม่ให้เราไปเก็บข้อมูลใหม่เข้ามา เนี่ยแล้วก็จะปวดหัว ปวดหัวอย่างรุนแรงด้วย โดนอะไรกระทบในหัวใจสั่นเหมือนมันจะกระดอนออกมา โดนเขาด่านิดเดียวเท่านั้นแหละ มันจะเห็นแรงกระเพื่อมภายในนี่ชัดเจนมาก แต่เรายังตัดกระแสไม่ได้เราก็จะเข้าไปปรุงแต่งกับมันมันยิ่งเผาหนักขึ้นกว่าเดิมไป ตัวก็จะร้อนขึ้นหน้าอกก็จะแน่นรัดเข้าไปอีก ตาก็จะผ้ามัว หูก็จะดับบัดนี้ เวลาโดนอะไรกระทบท้ายทอยเนี่ยมันจะตึง บริเวณท้ายทอยเหมือนไฟมาช็อต เนี่ยบางทีก็ล็อกเพราะเหมือนไฟช็อตแล้วมันจะตึงตึงแล้วมันจะล็อกมัน หันไปทางซ้ายก็ไม่ได้ทางขวาก็ไม่ได้หูก็จะดับ ดับไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินอยู่แต่มันเบา เหมือนมีเสียงอะไรดังตุบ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 อยู่ข้างในมันเริ่มได้ยินเสียงอวัยวะภายในกายเราทำงานชัดเจนขึ้น เสียงของโลกจะอ่อนกำลังลง เนี่ยศีลสมาธิที่ปัญญาที่เราฝึกเจริญสตินี่ มีคุณประโยชน์มากมายมหาศาล เห็นไหม จะกลับมารักษาเราศีลสมาธิปัญญาไม่อยากให้เราไปเก็บข้อมูลข้างนอกเข้ามาแม้แต่เสียงนกหนูปูปีกมันก็ไม่อยากให้ได้ยินในช่วงนั้นหูมันจะดับ ต่อไปแล้วหูจะดังไป ดังเหมือนแมงอะไรร้องอยู่ข้างในเหมือนจิ้งหรีดมาอยู่ข้างในหูเนี่ยดังดังอยู่ตลอดด้วย มันจะเริ่มดังไปเรื่อยแล้วก็ ทวีความรุนแรงไปเรื่อยเรื่อง เหมือนมีแมงอะไรมาร้องเนี่ย นี่แหละคือเสียงของธรรมมันจำไว้เลยนะ อย่าไปรำคาญนะเสียงที่มันดังตุบๆตับๆเสียงหัวใจเต้น เสียงเหมือนเครื่องยนต์มันติดอยู่ตลอดและเสียงเหมือนแมงอะไรมาร้องอยู่ในหูธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟมันทำงานเราจะได้ยินมา นี่เรามาเรียนรู้อยู่แค่นี้นะนักภาวนา นี่แหละเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชีววิทยาเกี่ยวกับเรื่องกายในบันแล้วเราจะเห็นลมชัดขึ้นมา เห็นลมคือกายละเอียดนี่ชัดขึ้นมันหยาบก็รู้มันละเอียดก็รู้มันสั้นก็รู้มันยาวก็รู้ มันหายก็รู้ เนี่ยมันร้อนก็รู้เวลาลมหายใจออกมานี่แสบจมูกเลยนะเหมือนท่อไอเสียรถเลย ร้อนลองเอามือมา เวลาหายใจออกมาลองเอามือมาทำอย่างนี้ดู บางทีไปเยี่ยวออกมาเนี่ยเป็นเลือดเลยก็มี อย่าไปตกใจนะใครเจอสภาวะตัวนี้มันกำลังปรับมันกำลังซักฟอกเอาของเสีย อยู่ภายในร่างกายของเราเนี่ยออกมาขี้ก็จะดำผิดปกติแล้วก็เหม็นผิดปกติ ท้องก็จะเสีย ขี้ออกมาเหมือนขี้เด็กเนี่ยเขาเอิ้นว่าขี้ซุ บ้านเขาเอิ้นว่าขี้ซุ ท้องเสียติดต่อกันอยู่ 2-3 วันบางทีเป็นอาทิตย์แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าถ่ายทั้งคืนนะ มันจะถ่ายบ่อยผิดปกติบางทีก็ถ่ายทั้งคืนก็มี <coughs> เนี่ยมันเริ่มซักฟอกออกใช่ไหมมันล้างกระบวนการเก่าๆแม้กระทั่งเรื่องของกายก็ซักฟอกเกิดจากกำลังศีลสมาธิปัญญาหรือกำลังฌาน แล้วก็กำลังญาณ เกิดจากกำลังสมถะวิปัสสนาไปเยี่ยวออกนี่โอ้ ชงกาแฟกินได้เลยช่วงมันสับประยุทธ์มันเผากรรมบางทีก็เหมือนมีอะไรมากรีดหัวใจ เวลาเดินโดนอะไรกระทบ กรีดหัวใจเหมือนเอามีดโกนมากรีดเหมือนเอาเหล็กแหลมๆมาแทงเข้าหัวใจเนี่ยสภาวะพวกนี้จะมีตัวจะโยกจะคลอนเวลาเรานั่ง แม้แต่นั่งไม่หลับตามันก็เป็น โยกซ้ายโยกขวา เนี่ยตัวเบาเหมือนจะลอยขึ้น บางทีนอนอยู่บนกุฏินี่เหมือนแผ่นดินไหวเลยกระเทือนไปหมด ไปนั่งอยู่ในห้องน้ำโคงเคงโคงเคงนั่งอยู่บนชักโครกเหมือนนั่งอยู่บนเรือก็มี สภาวะพวกนี้จะเกิดขึ้น เหมือนมีตัวอะไรวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยใหม่ๆมันยังกระท่อนกระแท่นอยู่ มันยังไม่ชัดเจนไอ้ ลมมันวิ่งเริ่มวิ่ง มีกำลังขึ้นมามันจะชอนชัยไปทุกอนู มันวิ่งไปตามอากาศธาตุคือช่องว่าง เส้นเลือดเล็กๆน้อยๆมันจะมีช่องว่างหมด แม้แต่ขนเส้นเล็กๆก็มีอากาศธาตุแทรกอยู่ข้างในเส้นผมเส้นขนอะไรมันมีหมด มันจะชอนชัยไปทุกอนู อวัยวะ32เนี่ย อาหารเก่าอาหารใหม่มันก็ยังชอนชัยไปคิดดูสิเรื่องธาตุทุกธาตุ กำลังสมถะวิปัสสนามันจะไปซักฟอกให้หมด จิตก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นคำว่าความสะอาดของจิตมันซักฟอกได้ยังไงสลัดอารมณ์ มโนกรรมนี้ออกเรื่อยออกเรื่อยจิตจะค่อยๆใสขึ้นจากมันมีเขม่า หลอดไฟที่มันใสๆเนี่ยที่มันมีแสงสว่างมันจะมีเขม่าครอบไว้ เขม่าที่มันครอบหลอดไฟก็คือกิเลสอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดความคิดปรุงแต่งของเราเนี่ย ที่มันวางไม่ได้แล้วไปเก็บข้อมูลพวกนั้นเข้ามา ถ้ากำลังเริ่มมีขึ้นมันจะรู้เท่าทันความคิดว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็จะเริ่มเกิดขึ้นกายก็จะกระเพื่อมเด่นชัดขึ้น หายใจเข้าไปนิดเดียวเนี่ยมันกระเพื่อมตรงไหนเราจะรู้เลย มันกระตุกตรงไหนเราก็จะรู้นี่มันทำให้เรารู้สึกตัวอย่าไปสงสัยนะไอ้ที่มันชอนชัยในตัวนี่อย่าไปสงสัยไม่ใช่พยาธิตัวจี๊ดนะ เกิดจากกำลังลม มันไปขับธาตุน้ำให้มันวิ่ง แล้วกายเราก็จะ เห็นแรงกระเพื่อมกายหยาบเนี่ยธาตุดินมันก็จะกระเพื่อม นี่แหละคำว่าสติสัมปชัญญะหรือสติสัมโพชฌงค์เจ็ด